สวัสดีค่ะ พี่อ้อย เอ่อ วันนี้พี่อ้อยทำแพนเค้กนะคะ พี่อ้อยใช้ อ่า กระทะนะคะ แต่จะทำได้แค่ทีละชิ้นเนาะ เพราะ เพราะว่าพอทำหลายๆชิ้นนะคะ เขาไหลมารวมกัน ก็เลยทำได้แค่ทีละชิ้นนะคะ ตัวส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ตัวรายละเอียดเนาะ อันนี้เป็นสูตรนมโรงเรียนนะคะ แล้วก็ อ่า พี่อ้อยไม่มีแป้งหมี่เนาะ พี่อ้อย วันนี้พี่อ้อยใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ไปละชุดหนึ่งค่ะ เด็กน้อยรีบมารับเอาไปละ ตอนนี้ก็เริ่มทำใหม่นะคะ ตรงนี้ใช้ไข่แค่ฟองเดียวเองนะคะ ก็ทำได้เยอะเลยล่ะ เพราะว่าพี่อ้อยใช้เป็นสูตรนมโรงเรียนเนาะ แล้วสำหรับบ้านที่ไม่มีแป้ง แป้งหมี่หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นแป้งทอดกรอบนะเขาจะมีความเค็มอยู่ในแป้งนิดๆนะคะ ก็เราไม่ต้องใส่เกลือเลยนะคะ แล้วตัวเนยที่พี่อ้อยใช้ พี่อ้อยใช้เป็นเนยตัวนี้นะคะ ใช้เป็นเนยตัวนี้ ทำไม่ทันเลยค่ะ พอ อ่า เอาขึ้นมาผึ่งให้เย็นนะคะ เพื่อเขาจะได้กรอบหน่อยเนาะ ก็ฐานก็หยิบชามมารอแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่อ้อยขอฝาก อ่า ติดตามนะคะ ฝากช่องหลานชายเนาะ ช่องน้องซีนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ